สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกคนนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมช่องไอ้น้ำซิ่งดินด่วนครับผม นี่ก็ อยู่กับเจ้าคูโบต้า DC เจ็ดสิบ พาร์ทนะพี่น้องนะ นี่ครับ เกี่ยวข้าว นี่เขาแบ่ง ครึ่งนะพี่น้องนะ อันนี้ก็ผ่านมาเจอพอดีครับ ว่าจะกลับบ้านนะเนี่ย ก็ผ่านมาเจอก็ได้ถ่ายให้พี่น้องได้ชมกันครับเนี่ย ดูครับ รถเกี่ยวคูโบต้าบุรีรัมย์นะครับเนี่ย ก็ดูครับ การทำงาน นี่ก็เกี่ยวข้าวของป้าทุยนะพี่น้องนะ ดูครับ นี่เขาน่าจะไปเกี่ยว ข้าวที่รถเกี่ยวมันเกี่ยวไม่ได้นะพี่น้องนะเอามาใส่ ข้าวมันน่าจะพันออเกอร์นะพี่น้อง ข้าวน่าจะพันออเกอร์ครับเนี่ย เดี๋ยวเรารอชมกันครับ ครับมาชมกันต่อครับ ก็ดูก็ นี่เกี่ยวข้าวตั้งนะพี่น้องนะ ข้าวถือว่าหนาครับนี่ ก็ถือว่าหนาอยู่ครับ ก็ตั้งล้มมันล้มเป็นบางที่ครับนี่ ข้าวมันก็ล้มเป็นบางที่ครับ คิดว่าจะลงไปถ่ายให้พี่น้องดูก็ มันมีแต่น้ำนะพี่น้องนะ มีโคลนด้วยครับ เปื้อน ก็ว่าจะกลับไปเขียนงานครับ ก็จะส่งครูวันพรุ่งนี้ครับเดี๋ยวต้องกลับไปบ้านไปเขียนงานก่อนครับ นี่ก็จะถ่ายให้พี่น้องได้ชมกันก่อนนะพี่น้องนะ ก็หน้าเกี่ยวข้าวแล้วครับก็จะได้ ชมแต่รถเกี่ยวนะพี่น้อง ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ ดูครับถือว่าเกี่ยวได้ไวครับเนี่ยดู ดูครับโอ้เขาวนอย่างนั้นนะพี่น้องนะ เดี๋ยวเราไปดูครับอีกฝั่งดูครับ มีทั้งโคลนมีทั้ง อันนี้ก็เขาเกี่ยวเกี่ยวเดี๋ยว เกี่ยวทำทางออกก่อนนะพี่น้องนะ นี่ครับรถรอขนก็อยู่ตรงนี้ครับ ดูครับ ชมกันยาวๆครับคลิปนี้ครับ ว่าจะถ่ายให้พี่น้องดูตั้งแต่เช้าแล้วนะพี่น้อง ไม่ได้มาครับตรงนี้ อันนี้เห็นเกี่ยวตั้งแต่เมื่อวานครับที่นี่ครับเนี่ย นี่ว่าขับอันนี้ก็ขับไปเรื่อยๆครับ ก็เกี่ยวไปเรื่อยๆครับเนี่ย ดูครับ เพราะว่าน่าจะใกล้เต็มอุ้มอุ้มแล้วครับเนี่ย เพราะมันหนักนะพี่น้องนะเห็นมันหนักมันหนักตูดนะพี่น้องนะ ข้างหน้ามันลอยๆครับ เพราะว่านี่ครับเกี่ยวจากตรงนี้นะครับนี่ เกี่ยวไล่ไล่ไล่ไปครับนี่ ดูครับ ก็ซูมให้พี่น้องดูใกล้ๆครับเนี่ย นี่ก็เป็นไข้ยังไม่หายเลยครับเนี่ย มีน้ำมูกนิดหนึ่งครับ ยังไม่ได้อ่านข้อสอบเลยครับเนี่ยตอนนี้ยังไม่ได้อ่านแนวข้อสอบครับ ก็ กันยาวๆครับคลิปนี้นะพี่น้อง โอ้ดูครับเละครับตอนนี้ เละหมดแล้ว โอ้ข่าวลมก็จะเกี่ยวยากนะพี่น้องนะ เป็นเรื่องธรรมดาครับ เรื่องปกติครับข้าวล้มก็จะยากเป็นพิเศษนะ ดูครับ ตอนแรกมาผมนึกว่าแต่วัวมัน พันกับเชือกนะพี่น้อง ที่ไหนได้มันกลิ้งตกคันนาครับ ก็ดูครับชมกันยาวๆครับนี้นะ ไอ้ฝั่งนั้นมันข้าวล้มนะพี่น้องก็อาจจะเกี่ยวแล้วมันพันออเกอร์ครับ นี่ครับไอ้ฝั่งนี้มันข้าวตั้งนะพี่น้องนะเขาแบ่งแบ่งครึ่งแล้วก็วิ่งวนไปวนมาครับเนี่ย เพื่อจะได้ให้เสร็จเร็วนะพี่น้อง มันเป็นสูตรใครสูตรมันครับผมก็พูดไม่ถูกครับ ก็แต่ละคนก็เกี่ยวไม่เหมือนกันนะ แต่ละคนก็เกี่ยวไม่เหมือนกันผมก็พูดอะไรไม่ค่อยได้นะพี่น้องนะ สูตรใครสูตรมันครับเนี่ย ชมกันยาวๆครับพี่น้องดูครับ เดี๋ยวผมซูมให้พี่น้องดูนะ ดูครับ ไปแล้ว ดูครับ นี่ครับถ้าเขาตั้งเกี่ยวมาแป๊บเดียวเลยครับเนี่ยดู วิ่งมาไวเลยนะพี่น้องนะดูครับ ข้าวตั้งก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับเนี่ยดูครับ วิ่งไวมาก ดูครับวิ่งไวมากแล้วครับเนี่ยดู ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ช่องไอดัมซิ่งดินด่วนนะครับ ลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ